ธนาคารธนาคารก็มามากหลายอยู่ แต่ว่าผมบ่เอาซื่อ ให้เยอะเลยน้ำอะ
สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านคุณอพสนะครับ ตอนนี้ก็คือ อ่ามาเตรียมของให้ คุณอพสนะครับผมเพื่อที่จะไปกลับไปทำงานต่อทำการแสดงนะครับผม นี่มาเตรียมของแล้วแต่ว่ารอเขาตอนนี้เขากำลังทำธุระส่วนตัวเก็บของอาบน้ำ แล้วเขาไปแต่ผมรอเขาก่อนแล้วกันนะครับ ก็เดินทางวันนี้ครับจุดมุ่งหมายคือนครราชสีมา นะครับผมโคราชเช่นเคยเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับระหว่าง การเดินทางหรือจุดหมายที่โคราชนะครับผม เอาละครับในระหว่างที่รอคุณนปสมารับนะครับ เราก็จะมา นั่งรอนั่งคุยนั่งซุยกัน ตอนนี้ก็ อ่า นี่ครับ เนี่ย ธุรกิจของแม่ผมก็คือเขาทำแม่ผม ซักรีดตั้งแต่สมัยไหนละทำซักรีด แล้วก็มาผันตัวเป็นแม่ค้าอยู่ช่วงหนึ่ง พอเป็นแม่ค้าเสร็จก็ แก่แล้ว อะไรก็จะไม่เร็วเหมือนเดิมแล้วอะไรก็เลย มาทำเป็นอ่าซักรีดเหมือนเดิมมัน ทำงานไม่ค่อยหนักมากครับแต่ว่ามันแค่ผ้าเยอะเราต้องขยันนิดนึงนะครับ แกก็ทำของเราไป ซักผ้าซักแพร่ ตรงนี้ในอนาคตผมว่าผมจะทำเป็น ร้านขายของชำอ่ะเพราะว่า บ้านที่ผมอยู่เนี่ยข้างๆเขาจะเป็นหมู่บ้านแบบหมู่บ้านสิริมงคลฝั่งนู้นก็จะเป็น อ่าฝั่งตรงข้ามนะครับก็จะเป็น ฝั่งนู้น ฝั่งตรงนู้นก็จะเป็นแบบหอพักนักศึกษาผมว่าถ้าเราขายเราเปิดร้านขายของชำโซนถ้าโซนพวกเนี้ย ถนนรถวิ่งเนี้ย พอเขามาเห็นร้านเห็นอะไรเขาผมว่าเขาน่าจะ น่าจะแวะซื้อกันนะเพราะว่า ร้านขายของชำอยู่ตรงเนี้ยส่วนมากมีไม่ค่อยเยอะครับแล้วตรงเนี้ยมันไกลเซเว่น แล้วก็ร้านขายของชำมีไม่ค่อยเยอะส่วนมากร้านของชำก็จะเป็นแบบพวก คนมีอายุเขาขายหน่อยอ่ะพวก ป้าป้าลุงลุงอ่ะพอถึงเวลาทุ่มสองทุ่มเขาก็จะปิดนอนกันละ เวลาเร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 าวัยรุ่นอ่ะเราแบบ เข้าใจนะแบบอารมณ์แบบเรากินเบียร์กับเพื่อนอะไรพอมันหมดเนี่ย เรากินกันโอ้โหเรากินสามสี่ห้าทุ่มบางคนลากถึงตีสองตีสามก็มี แต่มันหาร้านซื้อยากครับก็เลยแบบเออถ้าเราเปิดตรงเนี้ย แล้วคนรู้จักเนี่ย ผมว่ามันน่าจะ ที่แบบเป็นอะเป็นงานรองเราอะ ที่ไม่ใช่ไม่ใช่งานหลักเราก็เสริมตรงเนี้ยตี และก่อขึ้นมาแล้วก็ทำเป็นมินิมาร์ทหรือไม่ก็เป็นร้านขายของชำอย่างหน่อยก็ให้แม่เรา อยู่บ้าน เงาๆเราก็เราขายของสิ กับอ้ายกับหยังไป ผมบอกอยู่นี่ในขณะที่บอกผมถ่าอปสมารับเลยครับอปสเขาจะมา จอดรถไว้ตรงนี้ มาจากบ้านเขามารับผม นะเพราะว่าผมต้องเอารถมาจอดไว้บ้าน เพราะว่า ถ้าไม่จอดไว้บ้านไม่รู้จะไปจอดไหนเพราะว่าเรา ไปทำงานกว่าจะกลับบ้านนานครับ ยิ่งนานอันนี้ก็ล่อเขาอยู่ด้วยนี่กว่าสิมา โอเคครับมาแล้วมั้ง มาแล้วมาแล้วอบสมาแล้ว อะไรเด้อแม่ พอกันครับ ทำงานก่อน บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันเอาละเออเอาละ
ลงสิ
โอเคเดี๋ยว
โอเคสวัสดีครับผมเฮ้ยกล้องมันทำไม เออกล้องมันดีนะ อันนี้นี่กับผ้ามาเบิ่งเนี่ยเนาะครับเนาะนี่ ตอนนี้ก็อยู่ที่ตลาด ตลาดย่างตลาดครับบ้านน้องบ้านน้องห้องฮี่ ใกล้บ้านผมนี่แหละครับมื้อนี้ก็จะมากินก๋วยเตี๋ยว ลองเบิ่ง อัน รู้จักบ่ครับอันช่อง YouTube ว่าสิมารีวิวให้เอาว่ากินฟรีได้บ่นี่ คนมามาผมมันก็หลายอยู่ แต่ว่า ผมไม่อยากเล่นซื่อๆ ผม เพราะว่าเลี้ยงเขาบ่ได้ ครับธนาคารธนาคารก็มามากหลายอยู่ แต่ว่าผมเอาไปซื้อ
สักคือเลย
นี่เป็น เพื่อนนายอัด
เรา เราได้เดินทางมาถึงที่พักกันแล้วที่โคราช บรรยากาศที่พักก็จะเป็นแบบคล้ายๆแบบ รีสอร์ท ร่มรื่นอยู่นะผมว่า มันเขียวดิแต่ละห้องต่างๆถึงแล้ว นี่คนแรกที่เราเจอ
โอ้โหสวัสดีครับ
สวัสดีครับจันต้นมือสาว มือสาว มาจากไหนนี่
วันนี้มาจากมหาสารคามครับ
มาสารคามกี่กิโลครับเดินมา
เอ่อ
เดินทางมาเดินทางมา
โอ้เดินเดินประมาณสองเกือบสามร้อยครับ
เกือบสามร้อยใช่ไหม
ใช่ครับ
ลุยงานต่อ
ลุยงานกันต่อครับ
หยุดสามวันทำอะไรครับ
หยุดสามวันก็ไป กลับบ้านไปหาครอบครัวครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วก็ลุยงานยาวๆเลยนะไม่มีวันหยุดแล้วนะ
ครับผมพร้อมครับพร้อมพร้อมครับ
เดือนหน้าก็ไม่หยุดอันนี้อันนี้พี่บัตรพี่บัตร
ครับ
พี่บัตรครับอันนี้โชเฟอร์ legend
มี
never die มานี่หน่อย ชื่ออะไรเนี่ย
แทนนะพี่สวัสดีครับ
ชื่อแทนเหรอทำหน้าที่อะไรในทีม
โอ้ผมเป็น stage ฮะ
stage อ่ะ
ใช่ครับ
ก็คือ
ก็เช็ค ประวัติการเงินอย่างเงี้ยพี่
อ๋อ
statement นะ statement
ไม่ใช่ stage อะไรที่ทำอยู่
stage พี่เป็นพวกถือของอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ convoy ไหมคล้ายๆคล้ายๆ convoy
ใช่ ใช่ใช่ แต่แต่แต่ให้เรียกให้มันดีขึ้นมาหน่อยเถอะ
stage
ก็เรียกให้มันดีขึ้นมาหน่อย
อ๋อ stage มาจากไหน
ผมมาจากสารคามครับ
สารคาม
เดินทางมาสามร้อยโลเพื่อ
สามร้อยโล
เพื่อมาทำงาน
หยุดสามวันไปทำอะไร
โอ้พี่ผมแทบไม่ทำอะไรเลย
อย่างเดียว
วันวันหยุดผมก็ทำกิจกรรมนะพี่กิจกรรมชีวิตประจำวันของผม
อืม อ๋อ ทำเรียบร้อยแล้วอะไรที่ไม่ทำไม่ทำแล้วเพราะว่าหลังจากนี้คือไม่มีวันหยุด
ใช่พี่ ใช่ครับ ใช่พี่ก็ทำทุกอย่าง
เดือนหน้าก็ไม่ได้หยุด
ใช่ใช่
ไปหยุดอีกทีตุลาแต่ก็ไม่รู้เดือนไหนลุ้นเอานะครับ <laughs> ลุ้นเอานะผมว่าเลย คิดอยู่ ว้าว โอ้ที่พักเขาดีนะเนี่ยเปิดตู้เย็นมาเขามีให้สำหรับอันนี้ผมซื้อต่างหากนะแต่ของเขาที่มีอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวผม เออน้ำเปล่าแล้วก็เบียร์เออเอาเรื่องอันนี้เบียร์ปะเนี่ยอ๋อไม่ใช่เบียร์ อ๋อแต่เบียร์นี่ช้างกับถูกแล้วแต่เบียร์สิงห์ เครื่องดื่ม มามงมาม่าขนมขบเคี้ยว เตียงนอนก็จะเป็นเตียงคู่นะครับแต่ว่าผมนอนคนเดียวนะแต่ได้เตียงคู่ก็ถือว่าเอาเตียงชิดกันแล้วก็นอนเตียงใหญ่ไปเลย นะครับผม เออเอามันหนาวไป อันนั้นจะตู้เสื้อผ้า นะครับผม เดินมาทางนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำนะครับโซนห้องน้ำ ห้องน้ำถือว่าใหญ่ใช้ได้เออถือว่าดูดี อืม ห้องน้ำครับผม อืม เอาเรื่องครับ
กันกันชนบ่
นั่งกินข้าวกัน
กันชน
นั่งกินข้าวกัน
มันอยู่ห่างไหม
เขาสแต็กนี่น้องพีพูดหน่อย
เออ
เป็นอะไรในทีมทำอะไร
ใส่แล้วมันมันเท่ดีว่ะ
เป็น
มันคือจังรถลุยป่านะ
เป็นคนที่เธอไม่รัก
อืม
ทำอะไรครับตำแหน่ง นั่ง
พี่เป็นอะไรครับ
แดนเซอร์
เป็นแดนเซอร์ใช่ไหม
แมน
อันนี้
ตอนแรกเขาถาม
เป็นอะไรที่ถูกต้อง
ที่ฝากไว้ให้มอน
ให้เลย
มอนยังไม่มาใช่ไหม
อืม
ทำไมต้องมาทางนี้อุ้ยตั้งนานแล้วอ่ะ
อืม
แจ็ค
อันนี้
เคยส่งไอ้
ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องนัทครับ
น้องนัดไหนล่ะ เราอ่ะชื่ออะไร
อ๋อชื่อน้องน้องนุ้ยครับ
แจมได้ไหมนี่
ชื่อน้องนุ้ย
น้องนุ้ย นุ้ยไหน
อ๋อน้องเนยน้องเนยก็ได้ครับ
มือเบส
อ๋อน้องน้องเหนียงก็ได้ครับ
มือเบสอันนี้ไม่ได้ใส่
อะ
ไม่ได้ใส่
มาจากรถ
ไม่ให้หมายถึงว่าจากบ้านอ่ะมาจากไหนมหาสารคาม
ใช่ครับมาจากขอนแก่นครับ
แล้วใช่ครับทำไมตอนแรก
สัมภาษณ์มือคีย์เบิร์ดแล้วนะคีย์บอร์ด
มาจากมาจากข้างหลังจะไปข้างหน้า มาจากไหน
จากด้านข้างครับ
เราเป็น
มือเบส
ทำเองก็ได้
บอกไม่เห็น
ทำเองก็ได้นะ
บ่เลี้ยวดอก สันซุ่มเฮา
มือเบสชื่อพี่นุ
นั่งร้อนหัวกันเลย
เอาวะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ
ลายสวยนะ
เข้าสู่รายการ คนชอบ จริงๆเรื่องชีวิตเราไม่น่าสนใจนะว่าแต่ละมือเราใส่ชีวิตอย่างไรการอาบน้ำจากหน้าที่การเนี่ยน่าสนใจเลย ใส่กางเกง
แจ๊บ
เป็นไงครับหยุดสามวันทำอะไรบ้าง
เจียวปีให้
ทางยาก
ถามถามทีมแต่ละคนถามทีมแต่ละคน
โอ้มันหลายอย่างอยู่นะ
อะไรอย่างอยู่ มึงบอกทางยาเนี่ยทางยาอันไหน
วันแรกผมไปตัดหญ้า
ทางยาเลย
ถึงวันแรกตัดหญ้าให้วัว
โอ้พอดีเลยเนาะ
วันที่สองวันที่สองพัก
อืม
วันที่สามหวานปุ๋ยวันหวานปุ๋ยใช่ไปหวานปุ๋ยเลย
หางยา
ให้น้ำไหมครับ
ให้ให้ให้น้ำให้น้ำเป็ดน้ำไก่ให้ให้ให้เยอะเลยน้ำอ่ะ น้ำให้งัวอีกโธ่
กูถามมึงเนี่ยว่าเป็นหยังวันวันเกิดคือบ่ถ่ายรูปเค้ก
ถ่ายรูปถ่ายรูปนอนกับ
นอนกับเมีย
แหวกแนวใช่ไหมเลย
กูจะพยายามจะบอกว่าแบบใส่กันจนหมดแรงยังดีวะ
คอมเมนต์ไปเมนต์ว่าอย่างไรนะคอมเมนต์
จัดนอกจัด
จัดน้องจัดจัดน้อง
งวดหน้าเขาต้องชี้มอไซค์ไป
ไป ดีเลย
งานไกลๆเนาะมีมอไซค์กันทุกคนเนาะบุบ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 โอ้คือจับอ่ะ
ไอไอเสียวเสียเงิน
อุบลไป
มาไอ้ที่ออกห้าเลน
มีหน้าปัดที่เขาแต่งใหม่ด้วย
ถ้าให้ทุกอย่างมันปิด หมวดไปเบิดกัน
ดูแผนที่ก็ได้
เอาจิ๊บเหนียว
เดี๋ยวจังหวะนั้นเลยกูห้องก็ออก
โทรศัพท์ก่อน
โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราพักผ่อนกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็แต่งตัว อ่า เตรียมไปงานคอนเสิร์ตนะครับผม เตรียมเดินทางไปงานคอนเสิร์ต ตอนนี้แต่งตัวเสร็จแล้วเรียบร้อย หลังจากนี้ก็จะไปถ่ายบรรยากาศภายในงานคอนเสิร์ตเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ได้มากอะไร ไปเจอกันครับ เดี๋ยวเดินทางก่อนนะครับผม
ไปตัดใส่ด้วยนะอันเนี้ย เปิดคลิปเลย เปิดคลิปเอาหน้ากูขึ้นมาเลย มึงฟังไหมเนี่ย
ฟัง
ไอ้สัส
ไหนเอากล้องมา
นาเลตอกสดๆไหมครับ
โอ้ยมากับเมฆเหรอต่อสดๆ
เน็ตไอดอล ที่สูญหายไป
เดี๋ยว
เจอแล้ว
เจอแล้วเจอแล้ว
สิกระโดย วันนี้คุณเอาอีเขียวมาเหรอ
วันนี้คุณฉีดยายัง
วันนี้คุณฉีดยาหรือยังครับ
เต็มกราฟครับวันนี้
เต็มกราฟเลยไหม วันนี้เรามาเล่นที่โคราช เราต้องมาโคราชด้วย
ก็อยู่ที่โคราช วันนี้ก็ รู้สึก รู้สึกตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้น แต่ก็ รอบที่สองแล้วที่มา เออแค่นั้นแหละ
แต่งตัวชาวล็อกเล่นเพลงอะไรครับ
สาลงบ้าง
แหกตบสี
ได้สนุกด้วยกันไปไม่ไปสำราญชน
เนี่ยครับแต่ละวันของ ศิลปินก็จะประมาณนี้
อายุเลยนี่พร้อมแล้ว
Let's go.
ครับหลังจบคอนเสิร์ตเสร็จแล้วมานั่งพัก เป็นไงไอ้ายมือนี่
สุด
สุดๆเลยเหรอ
ๆลงไปเหี่ยวกลางขั้นเลยทีเดียว กลางโชว์เลย
หลังจากพักพักมาสามมือเอเนจีมาเต็มเลยนะ
เหี่ยวให้ สุด
สุดๆนี่
ๆเวลคัม
นี่ แจ็คกี้กีตาร์หัวตัดครับไปทางไหนครับมันเนี่ยกีตาร์หัวตัด ร็อกไหม ร็อกไหม
ยูล็อกเลยอ่ะ
กีตาร์เขียวหัวตัด
หูตัวอยู่มันบ่ไม่ใช่ว่าง
นี่ใช่แบบคนที่ซื้อสองร้อยดื่มไหมใช่ไหม
คนนี้สองไม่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 ใช่สองร้อยดื่มค่ะ รวมกันแล้วสามร้อยค่ะ
สามร้อยใช่ไหมคนนี้เลยใช่ไหม
แล้วก็ขอแถลงข่าวได้ไหมคะกว่าจะได้เงินดื่ม
ทำไมครับ
มันนานมากเลยนะคะ จากจาก
เวลาเรียกหรือยังคะ
จากนักท่องเที่ยวเป็นผู้ประสบภัย
ไม่เป็นไรจะได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วได้แล้ว แล้วก็วันนี้ก็มาทวงสัญญาที่บอกว่าจะเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำมาค่ะ
อ๋อมาทวงมาทวง
เอาอันนี้เอามาทำไมเนี่ยเอามาเอามาทำไม
ซื้อมาให้ซื้อมา
มาทวงร้านที่ดีกว่านี้คนนี้นะ
เอ้า
ที่อพอลโลไง
อ๋ออพอลโล
ใช่ที่อพอลโลไง
เมาแห้งอพอลโลนี่คือแบบ
วันนี้จะตกคืนนะ
โอเคครับ สุดท้ายแล้วครับก็คือรอ เอฟ ซี ถ่ายรูปกับคุณอบสใครรู้ว่า เอฟ ซี นู่นนู่น เอฟ ซี เด้อถ่ายญี่ปุ่นเด้อผมที่ใจ